สวัสดีแฟนคลับครับเอ้ามอสฮะตัดเข้ากลางฮะแม่ไม่รับลูกนี้รับไม่ ตะกร้อครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ว่าไงครับหนึ่งบางชันยกเข้ามาเอ้าโอ้บุรีรัมย์ครับเสียบอยป้าเก่าให้ครับลูกนี้ นะครับต้องบอกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีอาจารย์วิรัตนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เอาแอดชาร์ปบรรยายเลย
ได้
เดี๋ยวให้แอดมินรีชาร์ปบรรยายให้ครับ
3-0เอาปีนิดนึงยกเข้าไปห่างนิดนึงแก้ไขไป บ้าเข้าให้โอ้โห สวัสดีครับเอสสวัสดีครับนะครับค่ายบุรีรัมย์พบกับสารคามนะครับคู่นี้ 4-0 ครับ โอ้โห ยังตีไข่ไม่แตกครับฝั่งเจ้าบ้านนะฮะ0-4 ครับ เกมเสิร์ฟตัดหน้าขวาว่าไงหนึ่งยังอยู่ครับเจ้าหนึ่งยกเข้ามาเสียบอยป้าเก่าห้ายติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้แต้มครับ แม่ เจ้าเอิร์ธครับ 4-0 ครับ ตัดหน้าขวาว่าไงมอสยังอยู่ยกเข้าไปเอิร์ธ โอ้โห เจ้าเอิร์ธครับ เต็มรอบแล้วฮะเริ่มออกแล้วฮะ เจ้าเอิร์ธนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ 3-4 ครับทักทายกันได้นะครับ โอ้โหเสียบอยครับ แม่เตะแรงเหลือเกินครับเสียบอยนะฮะ เจ้าหนึ่งยืนรับคนเดียวเลยนะครับหนึ่งบางชัน แต่เข้ากลางว่าไอ้มอสเปิดยก ปาร์กโอ้โหเจ้าเอิร์ธครับ
มาแล้วมาแล้วเฮ็ดมาแล้ว
แม่เจ้าเอิร์ธครับ ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ 0-4 0-4ว่าไงยกเข้ามาเสียบอยโอ้โหเรียบร้อยฮะเสียบอยฮะ แม่แอดมินก็ชอบนะเป็น FC เสียบอยด้วยฮะจังหวะเขาทำของแกนี่จะเตะซันแบ็กขีกซ้ายขวานะฮะ แม่นะครับ คู่นี้ฝั่งทางนู้นเก๋าฮะ สดแน่นอนฝั่งนี้โอ้โหเอาแล้วครับ เอาอยู่แล้วฮะ แม่เริ่มล็อกกันแล้วครับตะกร้อนะครับ เอาละฮะฝากแชร์กันด้วยนะครับ1-4นะครับ หมอตัดโอ้หยอดหน้าซ้ายว่าไงหนึ่งโอ้เปิดหลังเท้ายกเข้ามาเสียบอยบักเก่าหายโอ้จิกเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า โอ้โหมาแล้วครับ แม่ แล้วก็นะฮะมาแล้วครับฝั่งเจ้าบ้านครับ โอ้โหนะครับ <laughs> พี่น้องครับแม่แต่ก็ฮะ2-4แล้วครับ1ซ้ายขวายกเข้ามาเสียบอยบักเขาหายโอ้โห เสียบอยครับไม่ธรรมดาจริงๆฮะ เกมซันแบ็ก 100% ฮะเสียบอย นะครับ สวัสดีรับชมจากสกลนครนะครับ อาจารย์วิรัตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอ้เจ้าเอิร์ธครับโอ้โหนะครับ โอ้โหเอาเลยครับ เอาละครับเอาละครับอยู่ที่หนองบัวนะครับ หนึ่งเอ้าออกครับ สกอร์ก็ประมาณตอนนี้อยู่ที่4-2นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์วิรัตครับผมนะครับขอบคุณครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินริชาเป็นผู้บรรยายแทนนะครับ
ไงตัดเข้ากลางว่าไงมอสยกเข้าไปโอ้โหเจ้าเอิร์ธนะฮะแม่กระทืบลูกนี้นะครับใครจะไปรับล่ะครับแบบนี้นะครับ โอ้นะครับผู้นี้นะครับ1-4ครับ หยอดว่าไงหนึ่งยังอยู่ยกเข้ามา เสียบอยโอ้โหไม่ข้ามครับเสียบอยฮะยกชิดนิดเกินไปฮะ สกอร์มาแล้วครับ2-4แล้วครับสกอร์ฮะ2-4ครับ ตัดหยอดหน้าซ้ายโอ้โหหนึ่งยังทันครับเร็วมากครับเจ้าหนึ่ง โอ้โหครึ่งรอบโอ้โห ออกครับลูกนี้ ว่าไงเสียบอยปาดโอ้โหปาดก็มาฮะเสียบอยฮะ4-3ครับ เอาแล้วครับเอิร์ธยกเข้าไป โอ้โหเกี่ยวฮะเจ้าหนึ่ง โอ้เปิดไม่ออกลากเล่นเองครับเจ้าเอิร์ธนะครับ
ไฟครับเสาไฟครับ เสาไฟเสาไฟครับ
เอาเลยครับ
กูบอกดีแม่งเอ้ย
ยกเข้ามาเสียบอยโอ้โหเสียบอยครับ ซันแบ็กดีเหลือเกินครับเสียบอยนะครับ4-3หยอดมาว่าไงเจ้ามอสยังทันครับยกเข้ามา โอ้โห เจ้าเอิร์ธนะฮะ แม่ปักดีเหลือเกินนะฮะเจ้าเอิร์ธนะฮะปักเก่าให้ต้องบอกว่างั้นครับ คู่นี้นะครับแลกกันมันดีเหลือเกินครับ3-4ครับ บุรีรัมย์ยังนำอยู่1แต้มยกเข้ามาปักเก่าให้โอ้แล้วใครจะไปรับล่ะครับแบบนี้นะฮะ เสียบอยนี่เตะซันแบ็กฉลาดเหลือเกินนะฮะ แม่เป็นตัวทำที่ 100% เหมือนกันแล้วฮะเสียบอยนะครับค่ายบุรีรัมย์ นะครับ4-3ครับ เกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันตัดเข้ากลางว่าไงโอ้โหมอสสายนิ่งเหลือเกินยกเข้าไปเอิร์ธ ป้าเก่าให้โอ้ติดเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า ป้าเก่าให้โอ้โหนะครับ แม่ เจ้าเอิร์ธทำเบาๆไปลูกนี้ไม่เหลือนะฮะ ต้องบอกว่าเสียบอยนี่บักเก่าให้แน่นอนครับ5-3ครับตัดเข้ากลางมอสซ้ายยังอยู่ยกเข้าไป ป้าเก่าให้โอ้โหนี่
เตะเลยน้องเตะเลยเตะเลย
เจ้าเอิร์ธครับ แม่ถอดเสื้อแล้วฮะฝั่งเจ้าบ้านนะ โอ้โหเตะไม่ได้ใช้มือค้ำเลยครับเจ้าเอิร์ธนะฮะ นะครับ อกสายลายมังกรนะ แม่ ราคานี่ต้อง
เมื่อกี้เขาไม่กล้าเล่นกับเสียนกก็เลยไปจับให้เขาเมื่อกี้
ฮะ
เขาไม่กล้าเล่นกับเสีย
วนไปวนมานะ
ก็เลยเดินไปจับให้เขา
แอดมินเกมตามสบายเลยฮะแอดมินดีชาร์ปวันนี้หมดไปเยอะแล้วป้าเก่าหายโอ้โหนะครับขออยู่นิ่งๆก็พอแล้ววันนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ดิ้นนะ โอ้โหนะครับอาทิตย์นี้หมดเยอะนะฮะ แม่5-3ครับ ว่าไงเอิร์ธเปิดนะฮะ ยกเข้าไปมอส โอ้โหเจ้าเอิร์ธครับกระทืบหนักเลยครับพรุ่งนี้นะฮะ เอิร์ธทอบอครับ FC ทหารครับขอบคุณมากครับ คุณธีรินนะฮะสวัสดีคุณธีรินคุณ อะไรนายจุรเวชนะฮะ ว่าง่ายหนึ่งบางชันยังอยู่ยกเข้ามาเสียบอยนี่แหละครับ 100% ฮะเกมเตะนะเสียบอยนะครับ อยู่ที่กำลังแล้วตอนนี้นะครับ อยู่ที่เกมวัดกำลังแล้วครับ
เหลี่ยมวอร์ม
ใช่ ว่าง่าย ยกเข้าไปเอิร์ธปักเก้าให้โอ้โห โอ้ไม่ได้ใช้มือนะฮะเจ้าเอิร์ธ โอ้โห เอาแล้วครับ
บ่แม่นแสนชัยบ่
3-5 ครับ ป่าง่ายหนึ่งยังอยู่ครับยกเข้ามา เสียบอยยอดโอ้โห
โอ้โหเนียบมาก
เก่าจริงๆฮะ
หยอดเนียบจริง
โอเคโอ้เก่ามากครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์นี่แน่นอนจริงๆฮะเสียบอยนะครับ ผ่านเงินแสนนี่ ง่ายๆเป็นเรื่องง่ายๆฮะ โอ้โหตัดหยอดง่ายๆเลยลูกนี้ยมอสยังทันลูกเข้าไปเอิร์ธโอ้โห เจ้าเอิร์ธนี่ชัวร์ 100% นะฮะลูกกระทืบ จานมอสขาอ่อนจังครับ มอสวันนี้ก็มาสู้เต็มร้อยนะครับจากสัมภาษณ์มานะฮะ คือสภาพร่างกายอาจจะไม่ 100% เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่ามาสู้เต็มที่ฮะป้าเก่าห้าโอ้โหเสียบอยฮะ แม่
เตะแล้วค่อยว่ากัน
คือจังหวะการเตะประมาณ 60% นะฮะแต่เกี่ยวไม่ได้นะออกซ้ายออกขวานะฮะ โอ้สุดยอดแล้วครับ ยกเข้ามา เอ้า ปักเก่าให้นะครับ โอเอิร์ธเริ่ม 100% นะฮะ จังหวะขึ้นทำนี่ 100% แล้วครับตอนนี้นะครับ3-5ยังล็อกกันอยู่ฮะหนึ่งบางชันก็แน่นเหลือเกินยืนรับคนเดียวนะฮะเจ้าหนึ่งปักเก่าห้าโอ้โห เสียบอยยังเล่นง่ายๆฮะยังไม่ดิ้นยังไม่อะไรเลยครับ ให้มีเกมเข้าสวนแทนเรื่อยๆ
ทำไม
หรือสวนแทนเรื่อยๆนะฮะบรรยาย2คน
สวนใช่ไหม 5-3ครับโอ้โหตัดสายมาเจ้าเอิร์ธเปิดนะครับยกเข้าไปให้เจ้าเอิร์ธเขียวนะครับลูกนี้
คือ นะแอดมินเกมมันต้องบรรยาย2คนนะเกมไปล่างคำฟรีนะใช่
ใช่ครับใช่มันต้องช่วยกัน
มันต้องรอกันนานเนาะ
ใช่ ก็ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าผู้บรรยาย
<laughs> ข้ามฟรีเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ3-5ครับ เดี๋ยวผมปรับขากล้องแป๊บนึงนะครับ ครับมาชมกันต่อครับ เมื่อกี้นี่เจ้า มอสเสิร์ฟได้แต้มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทั้ง2เพจนะครับทั้งเพจแอดมินรีชาร์ปแล้วก็แอดมินเกมแล้วก็เบบีนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มาชมเกมเสิร์ฟเจ้ามอสเอาตัดไป1เจ้า1ยกเข้ามาให้เสียบอยลูกนี้เรียบร้อยครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ คือจ่อหัวเน็ตอย่างนี้นะครับเสียบอยเตะไม่พลาดนะครับแบบนี้นะครับ 5-4ครับฝากแล้วก็แชร์ด้วยครับเจ้าเดี่ยวนะครับโอ้โหเจ้าเอิร์ธเปิดหนึ่งยกเข้าไป โอ้ยเตะได้นะครับลูกนี้นะครับเจ้าเอิร์ธนะครับ ถือว่าเตะดีนะครับเจ้าเอิร์ธหมวยน้อยวันนี้ก็มารับแขกนะครับสกอร์เท่าไหร่ครับ4-5ครับสกอร์ตอนนี้นะครับ สกอร์4-5นะครับ แข่งที่ไหนครับแข่งที่บ้านหนองบัวนะครับอำเภอ บ้านหนองบัวตำบลปอพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนามของบังโอต้นฟุกนะครับ <coughs> ขอบคุณครับนะครับขอบคุณหมอเคนะครับโอ้โหตัดยอดไปเจ้าหนึ่งบางชั้นเปิดสวยๆยกอย่างนี้เรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับ
โอ้โหเสียบอย <laughs> แม่ ต้องขอโทษเลยครับลูกนี้
เสี่ยบอยต้องยกมือขอโทษเลยนะครับลูกนี้ เพราะว่าเตะหนักไปนะครับ5-4นะครับเลยเส้นส่งนะครับลูกนี้5-4-5ครับ ตัดหน้าซ้ายไปโอ้โห ลูกดีครับลูกนี้นะครับ ซ้ายสุดนะครับเจ้ามอสลูกเสิร์ฟทำงานแล้วนะครับสกอร์มาที่5เท่ากันครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ
ให้คุณเกมตามผมแล้ว
5เท่ากันครับอ๋อ
คุณไปจับได้แล้วตังอ่ะ ถึงเวลาแล้ว
ไม่ผมไม่เล่นนะผมจับไม่เคย
โอ้
มีคนจับกับพี่นก
ตะกร้อแต้มเท่าแล้วเนี่ย
ไม่มีใครจับกับพี่นกเลยไม่มีใครกล้าจับก็เลยไปจับให้เขาไปเลย
สวัสดีฮะ พบกับแอดมินริชาร์ปอีกครั้งครับอ้าวแล้วครับแต้มเท่าฮะตัดเข้ากลางว่าง่ายยกเข้าไป มาเก้าให้แล้วเจ้าเอิร์ธ แม่ 100% ครับเกมเตะ เจ้าเอิร์ธนะฮะ เจ้าบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและร่วมแชร์นะครับ ยืนรับคนเดียวครับฝั่งทางนู้นนะฮะ5 เท่าครับ โอ้โห นิดเดียวฮะจะเสิร์ฟใส่เสียบอยแม่ เสียบอยลบตันนะโอ้นะครับ โอ้แล้วก็บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นนะเสียบอยนะ ไม่รับแล้วนะฮะ เอาเลยครับยกเข้าไปเอิร์ธ เอาเตะพลาดแล้วฮะเป็นแต้มของบุรีรัมย์แล้วครับ ตอนนี้ครับ เอาเลยครับ
6-5สกอร์
ต่อ สับกัน
เอาก่อน
6-5ครับตอนนี้ครับ นะฮะโอ้เจ้าเอิร์ธพลาดนะครับเมื่อกี้นะครับ ฝากถามซื้อรองเท้า จานมอสหน่อยครับ
ฝั่งโน้นนำนะ6-5
ใช่6-5สกอร์ที่6-5ครับ 6-5 บุรีรัมย์ขึ้นนำครับ เอิร์ธเจ้าเอิร์ธเตะพลาดครับเอาซ้ายว่าไงยกเข้าไป โอ้โห เอาเลยครับ ยังล็อกได้ฮะ
ถามว่าพอเตะกันพอเตะกันนะ
พอเตะสูสีครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
สูสีเลย
แต่เจ้าหนึ่งยืนรับคนเดียวนะตอนนี้นะถือว่าสดมากนะหนึ่งบางชัน
เพราะว่าไอเอิร์ธมวยน้อยสุดแล้วใน
ใช่ใช่
สนาม
โอ้โหออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับสกอร์อยู่ที่6-5นะครับตอนนี้ครับ6-5อะไรก็เกิดขึ้นได้นะลูกกลมๆแต่ก็ไม่มีใสนะฮะเหลี่ยม ยกเข้าไป โอ้โหเจ้าเอิร์ธครับ แม่ ตะข่ายแทบขาดครับลูกนี้ฮะเตะแรงจน ตะข่ายสั่นแล้ว5-6ครับ มอสหยอดตรงนี้เอ้าเสี่ยบอยไม่เล่นฮะ ยังจะให้เสี่ยบอยเล่นด้วยนะฮะ แม่จังหวะเสิร์ฟ
ประกบได้ดีมอลลาวิถีเอิร์ธทอบอ ทีมเจ้าบ้านก็ผ่านมาประมาณ FC แอดมินครับขอบคุณครับนะฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
โหฟาวครับลูกนี้แม่เจ้าเอิร์ธ
ฟาวนะครับสกอร์นำห่างออกไปเป็น7-5แล้วนะครับ
เอาเลยครับ เข้าต่อแอมเก็บเจ้า
ตัดมาทางเจ้าเอิร์ธนะครับ เจ้ามอสลาวิธียกเข้าไปอย่างนี้
เอาฟาวอีกแล้ว ฟาวอีกแล้วครับ
ฟาวอีกแล้วนะครับ
โอ้สองลูกรวดเลยฮะแอดมินเจม
หนึ่งอย่างไวครับโอ้โหสุดยอดครับยืนคนเดียวนี่รับคนเดียวก็ถือว่าสุดยอดนะครับใน การรับลูกเสิร์ฟนะครับถือว่าไวมากนะครับ
คือเจ้าตัวเองก็เป็นตะกร้อเดี่ยวอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
คือการรับตะกร้อคนเดียวก็ถ้าเสิร์ฟไม่แรงไม่อะไรเนี้ยก็ประมาณว่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ในจังหวะการรับ
8-5ครับสกอร์ตอนนี้ครับ ตัดหน้าซ้ายมาเจ้าเอิร์ธเปิดนะครับโอ้ยเจ้ามอสยกไปสวยลูกนี้เตะได้ดีนะครับลูกนี้ หนึ่งนิ่งมากๆมีทีเด็ดลูกเสิร์ฟดูเป็นต่อใช่ครับผมนะครับ ก็ถือว่า5-8ครับ มาดูเจ้ามอสโอ้ตัดสายไปเจ้าหนึ่งยกเข้ามาให้เสียบอยอย่างนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหยกขี่หัวเน็ตนะครับจังหวะที่เสียบอยเตะได้พอดีเลยนะครับ ถือว่า ยกสวยสุดยอดนะครับ8-5ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเอิร์ธเปิดนะครับ
ไป
ยกห่างไปหน่อยต้องแก้ไขไม่ข้ามครับลูกนี้ เป็น9-5แล้วนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ สนามนั้นก็ใหญ่ กว่าปกติ นะผมคิดว่า ก็ ถือว่าเขาตีเส้นใหม่แล้วนะครับเขาตีเส้นใหม่แล้วนะครับ เขาตีเส้นใหม่นะครับ สนามนี้เขาตีเส้นใหม่นะครับอาจจะหลายเส้นหน่อยนิดนึงนะครับ 5-9ครับ
เจ้าหนึ่งนี่รับตะกร้อแน่นมากนะ
เอาโดนเกี่ยวนะครับเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ โอ้โห เขียวออกนะครับโอ้โหตามตะกร้อออกเลยนะครับลูกนี้ โดนเกี่ยวนะครับแต่ว่าโดดกระทืบนี่เขียวออกนะครับ
ตะกร้อเขี่ยออกนะเมื่อกี้ เขี่ยออกเลยเห็นเลยนะฮะ
ใช่
แม่เจ้าเอิร์ธพลาดแต้มนะ
มาดูเกมเสิร์ฟโอ้โหเจ้าหนึ่งเสิร์ฟตัดใส่เจ้าเอิร์ธนะครับยกสวยมากลูกนี้เรียบร้อยครับ รอชมทุกคู่ครับผมครับผมนะครับจัดไปครับผมค่ำคืนนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับ5-9ครับตัดไปทางเจ้าหนึ่งเปิดโอ้โหยกสวยจริงๆนะครับ
โอ้โห
ไม่พลาดครับถ้ายกขี่หัวเน็ตอย่างนี้นะครับ
โอ้ต้องบอกว่าเสี่ยบอย 100% จริงๆนะแอดมินเจมคือจังหวะเกมเตะของเขานี่ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่า
ไอ้
100% นะถ้ายกแบบนี้คือไม่
หนึ่งก็ยกดี
ใช่รับแล้วก็รับตะกร้อจังหวะ
9-5ครับ
ใช่นะสุดยอดจริงๆครับค่ายบุรีรัมย์
ตัดหน้าขวามาเจ้ามอสเปิดยกเข้าไปให้เจ้าเอิร์ธทำโอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้นะครับ
ช่วงนี้แข็งแรงมาก
เป็น10-5แล้วนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ ห่างอยู่5แต้มนะครับสกอร์นะครับ ตอนแรกจะจับบังโอ ชนกับเสี่ยบอยนะครับ ก็เลยได้เป็นเจ้าเอิร์ธแทนนะครับ ตัดหน้าขวามาเจ้ามอสเปิดยกสวย พลาดอีกแล้วนะครับลูกนี้11-5แล้วนะครับ
เจ้าเอิร์ธมีอาการเหนื่อยหรือเปล่านะ
เอาไปให้พี่เด็ด ครับให้พี่เด็ด
เจ้าเอิร์ธมีการเหนื่อยหรือเปล่า ผมคิดว่าเจ้าเอิร์ธน่าจะเหนื่อยนะ ดูจังหวะการขึ้นเตะแล้วก็ดูแผ่วๆลง ทำให้ตะกร้อจังหวะทีขาด ไม่ค่อยเท่าไหร่ช่วงหลังๆมานะครับ ต้องบอกว่าเจ้าเอิร์ธต้องรวบรวมสมาธิกว่านี้นะครับคือตะกร้ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต้มล็อกนะฮะ
ตัดเข้าช่องกลางมาเจ้ามอสยกสวย
นั่นไงโอ้เอาเจ้าเอิร์ธนะฮะตะข่ายขาดนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับลูกนี้นะครับ 4ลูกติด5ลูกติดแล้วนะครับ เจ้าเอิร์ธเตะไม่ข้ามครับ
คือยาวเลยนะหลุดยาวเลยนะเจ้าเอิร์ธ
ยาว ยาว
ต้องรวบรวมสมาธิใหม่นะ
สกอร์แต้มเดียวเกมครับ12-5ครับ โอ้โหไหลยาวเลยนะครับ ใช่ครับก็น่าจะเร่งเกมนะครับก็เลยพลาดไปหน่อยนะครับ เจอนี่อาจจะกำลังน้อยหน่อยนะครับ5-12ครับตัดสายเจ้าหนึ่งเปิดซ้ายโอ้โหยกสวยมากลูกนี้ นี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
โอ้เจ้าหนึ่งนี่ รับตะกร้อแน่นจริงๆนะครับซ้ายขวานี่นิ่งมากนะครับ
ปกติเอิร์ธเตะครึ่งรอบ อ๋อครับผม นะครับ 12-5 ครับ ปิดจ็อบหรือเปล่าลูกนี้ เกมนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ เป็นเจ้าหนึ่งบางชันกับเสี่ยบอยนะครับ เป็นฝ่ายชนะมอสกับเจ้าเอิร์ธไปนะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งมาพบกับคู่ในรายการนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ ขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับ เก็บแบตไว้ให้ถ่าย คู่ใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ
คุยกันหลังขั้นเลยมาคุยกันสองคนเลย